อ๋อมัน
มันเป็นสัตว์
ช่วงนี้มันเขาเรียกอะไรนะ
ผมพัน
ช่วงผสมพันธุ์
มึนนะเคยมึนเซโมลูกออก
เออ สระโอยนี่
ก็กองกันจ้าง
กะโกงกันจาน
บาดเบอร์ทาโซเบอร์ทานี่เว้นก็กันจ้าง
บ้านบ้าน
กอง
บ้านกันจานคุ้มกะโกง
หมู่สิบสองตำบลเมืองพี
เอ๊ะ โดนยังเนี่ย
ชีดคุมชีดด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เรียกโอ้ยังไม่แก่ที่ไหนเนาะ ยังสาวอยู่เลยเนาะ
แก่มา
วันนี้ก็มา ทำสัญญามัดจำเนาะ
อืม
ซื้อขายเจ้าม้าขาว พี่ชื่ออะไรนะ
แสงอรุณ
แสงอรุณ แสงอรุณเท่ยแต่แต่ซื้อแส
แสงเนี่ย
บางปูชงโอย
อันนั้น
อันนั้น บางอันนั้น แล้วถือการเลยโอ้มี Wi-Fi ติดธรรมดาที่ไหน
แล้วก็
นี่
บอรถอีกนี่
โอ้นี่ Wi-Fi
บา
แค่ลาย Wi-Fi อะไร
สี่ร้อย
สี่ร้อย สี่ร้อยกี่เมก
ร้อย
ร้อยเมก อู้เร็วด้วยอ่ะ
ของ high speed เนี่ย
สี่ร้อยเอง
สามเก้าเก้า
เอ้ยแบบนู่นโน่หันซ้ายเนาะ
พาผู้สาวมาด้วย
แต่จงเลยเนาะ
อาราโนตจง
นี่เออเราน้องมดแดงอ่ะ
นี่ อ๋ออยู่บ้านน้องมดแดงบ่
เออ
โอ้ยผมไปวิ่งดินบ่อย
นั่นอะไรมันน่าจะรู้
โอ้ย
แม่เขา
คนอาหารทรายบุรีรัมย์
โอ้โคราชทรายนะ
ใช่ใช่
บ้านน้องมดแดง
ใช่
โอ้งั้นก็รู้จัก เสียดางดิ
อืมรู้อยู่
เออ ก็น่าจะรู้แหล้วคนบ้านเดียวกันเนาะ
คนบ้านเดียวกัน
เสียดางต้องแพ้แมคโครเนาะ
นั่น
ซื้อเร็ดก็ไปวิ่งกับเสียดางเลย
นี่แน่ก็เมียนเหรอ
อ๋อวิ่งอยู่สีขอเนาะ
แต่นี่เราแตร่คุม คุมมวยเนี่ยคุมเบาเลยแต่
อืมแท้แตรรารถใดแท้
ก็
เมียนเมียนเมียนรานี่ก็เมียนตาพง
กมุยเนี่ยบอล
หนุ่ยจับเพื่อน
แต่ที่บ้านปุ่นเราจะเพื่อนเนาะนะ
โอ้บ้านอู้แท้แตรรถ
จับเพื่อน
รถใดก็เจริญเนี่ยเนาะ
นี่ส่วนมากโกนอยู่ตำรวจตีบุรีรัมย์เนาะฮะ
นี่
ผัดราชัย
โอ้ไปวิ่ง
ตัวรับชนู
วรัตนูบอร์กี
อ๋อแต่ก่อนรับจ้างขับหกล้อ
อืม ไปทหารแล้วมันก็เนี่ย
อ๋อเป็นทหาร
ใช่
ชื่ออะไร
ไอ้เจมส์ไง
ลูกชายชื่อเจมส์
นั่นแหละที่มันติดต่อรถเนี่ยแหละกับลูกชายอ่ะ
อ๋อ ตอนเป็นทหารอะไรอยู่
อยู่ทหารอากาศอยู่ดอนเมือง
อ๋อทหารอากาศดอนเมือง เขียนสองใบเลยเนาะ
จ้ะไม่ได้
เพราะว่าเราไม่มีก๊อปปี้มา นี่ครับก็เขียนสัญญามัดจำ อยู่ไงนานี่
มันเป็นเฮียนอันนี้ติ ก็ประมาณ ก็ช่วงนี้เป็นระหว่างรัวสเลงของเนาะ
อ๋อเป็นอบต
เออลงสมัคร
หาเสียงอบต
ใช่
โอ้
ลงอีกครั้งว่าไม่ลงเลยชาวบ้านเขาไล่อ่ะ
นี่ชาวบ้านไล่ให้ลง
อืมว่าจะหยุดแล้ว
อ๋อเคยเป็นแล้ว
ใช่ เป็น หยุดเมื่อตุลาน่ะหนึ่งตุลา
อืม นี่เรามีกล้วยกินด้วยครับนี่ อยู่บ้านนอกก็มีแต่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วเลี้ยง เลี้ยงชีวิต
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
ทำนา
ทำนาก็ปีเดียวเอง
<laughs> ปีละครั้ง
ปีละครั้งเนาะ
อืม
ก็วันนี้ก็มัดจำห้าหมื่นนะครับ
อายุสี่สิบเท่าไหร่ยังไม่
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบ
ได้เวลา
เสสบูรณ์
สี่สิบสี่อู้ ยังไม่แก่เท่าไหร่เลย
อืม ถ้าเอาตามจริงก็จะห้าสิบแล้วทีนี้อยู่ในดงคอมมิวนิสต์ไงละหานทรายแต่จงอะ
อ๋อ อ๋อ
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะร้อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าห้า
หมู่เจ็ด
เดินดูบรรยากาศแถวบ้านหน่อย บ้านนอกบ้านนอกเรา ใครอยู่แต่ในเมืองก็ จะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ โอ้นี่ อะไรนะ สวิงใช่ไหม ใช่สวิงไหม เนี่ยใช่ซูซูกิสวิงไหม ไม่มั่นใจนะผมก็เคยมีสวิงเหมือนกันแต่นี่สวิงไหม เนี่ย อู้ น่าเอาไปปั้นนะนี่รถเก่า แต่ก็น่าจะหมดเยอะเหมือนกันแหละ นี่หลังบ้านเขา อยู่บ้านนอกก็ไม่มีอะไรทำหรอกนอกจากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกกล้วยปลูก นู่นนี่นั่นครับ อยู่โดดเดี่ยวเลยครับตรงนี้ แกบอกว่าแกมาอยู่นี่ยี่สิบปีแล้ว เข้ามาจาก เส้นสีขอก็ประมาณ สามกิโล นี่ถ้าไม่ถมที่น้ำท่วมเลยเนี่ย ถมมาเนี่ย ถมแล้วก็
ไก่เขาเรียกรถอะไรนะรถดำหรือรถหกล้อ
ฮะ
รถหกล้อหรือรถดำเขาเรียกรถไหนชื่อรถ
รถดำก็ได้
รถดำไหม
ครับ
ตกลงตกลงซื้อรถดำใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวค่อยเขียนพวกรายละเอียดในคู่มือ คู่มือ
อืม
เอาไปถ่ายเอกสารอยู่
อืมราคาแปดแสนนะ
ครับ แปดแสน โอ้ อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่งฝั่งโน้น ก็น่าอยู่นะครับ เงียบดี ไม่ต้องวุ่นวายกับใครเลย ก็แปดแสนมัดจำห้าหมื่นก็เหลือเจ็ดแสนห้า เดี๋ยวค่อยเขียนรายละเอียด เอาคู่มือไปถ่ายเอกสาร
ส่วนที่เหลือเราเรานัดวันยังไม่ได้เนาะเพราะว่ารอรอวันจันทร์อะเรารอวันจันทร์ถึงจะให้คำตอบได้
อืม นะ
อืม
แล้วไงอ่ะ ภายในเดือนพฤศจิก็ได้
เนาะภายในเดือน
ครับเขียนว่าภายในเดือนพฤศจิ ไม่ต้องระบุวันก็ได้
ทั้งหมดภายในเขียนภายภายตรงนี้เลยเนาะ
ครับ ครับ ถ้ายังไม่ ไม่ ไม่แน่ใจก็
อืม
ลูกชายจะมาตอนไหน
มันว่ามันจะมาวันที่เจ็ดวะอืม
ออกทหารเลยวะ
ไม่ไม่เขาให้พัก
ยัง อ๋อให้พัก
จ้ะมันไม่ได้พักตั้งแต่ไปตั้งแต่เดือนมีนาเมษาไปก็โควิดเลย
ก็พักนานไหมอะทหาร
สิบวัน
สิบวัน
จ้ะแล้วค่าธรรมเนียมค่าอะไรในการโอนแล้วเราทำไง
ก็โอนเองตัว
ค่ะ โอนเอง
ครับ
โอนแพงไหม
สองหมื่นมั้ง
ประมาณสองหมื่น
ครับ ประมาณนั้น
បើបើสมมติถ้าสตางค์ในบ้านมันกรุ๊ปยมส้มอ่ะรุยรุยเราอ่ารอจำนำข้าวน่ะจ่ายได้ไหมสมสมมติไอ้ประมาณเดือนมกราคมกุมภาถ้าถ้าตอนนี้จะให้ไปหกแสนอย่างเงี้ยนะถ้าภายในพฤศจิกานะให้ไปหกแสนหกแสนห้าอะไรอย่างเงี้ยเหลือแสนห้าก็ทำสัญญากันต่อได้ไหมหลังจากนั้นขอแต่ว่าขอขอแบบต้องเอาคู่มือไปให้ทางธนาคารเก็บก่อนเงี้ยได้ไหม
ตอนไหน จะได้เหรอ
ไม่รู้ลองมันต้องคุยกันนะเนาะถ้าว่าคุยกันไม่ได้มันก็ต้องหามันต้องขายวัวขายควายไง
บานเต มันถ้าคู่มือมาแล้วมันก็ต
อื้ม
องจ่ายหมดอะ
นั่นแหละเผื่อเผื่อคุยกันได้อืม
ถ้าคู่มือมาอยู่นี่แล้วอะมันต้องจ่ายหมดเลยครับ
มันก็ต้องขายวัวขายควายก่อนนะเพราะว่า
อืม
เพราะเงินส่วนที่เหลือนะเราขายวัวขายควายมันได้กินหนึ่งรองลูกออยก็
อืม นี่ครับ ต้องมีพยงมีพยานกันพยานเองกันเองนี่แหละ ก็ภายในเดือนพฤศจิก็
อ่าใช่หรอใช่
นี่อันนี้ นี่ น้ำอุ่นๆพอดีไม่สบาย นี่ ก็ได้คนละแผ่นไป ฉีกมาเลย
เรารอให้เนาะ
โอ้ รอเกินเอง
ดูหรือมดอะไรหรอมั้ง
นะครบไหม หนึ่งสองสามสี่เอ้านับ แผนกนับเงิน นับเป็นหรือเปล่าเงินนะ เคยนับเปล่า นี่แหละเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ ต้อง
คือหน้าหรือ
หาให้ลูกกันแล้ว
เรารัก
อืม สมัยผมก็เหมือนกันพ่อแม่ ก็หาให้ เหมือนกัน ทุกวันนี้หาเองแล้วจะพึ่งแต่พ่อแม่ก็ไม่ได้
เนื้อมัดแมงเนื้อพอเขาจัดมาเนื้อสังกี
อืม นี่น้องมดแดง เจ้าอะไรน้อยๆเจ้าน้องมดแดง
ของปูของโอ้ย
เพราะไม่เอาน้อย
ไม่เอาย้ายไปนู่นสระแก้วแล้ว
ๆโอ้ไปอยู่สระแก้ว
ใช่ไป จับจองที่อยู่ที่สระแก้ว
อ๋อ
ที่นั่นไปมุ่นเนาะ
เธอเอ้ยหน่อยๆสระแก้ว
เธอแสเธอซูน
เพื่ออะไร
อรันอารัญญประเทศ
อารัน
อืม
โอ้อยู่อารัน บ้านอะไรน้องอารัน
โคกสูง
โคกสูง
อืม
อ๋อไม่ใช่อำเภอโคกสูงบอกงั้น
อำเภอโคกสูงอ่ะไม้กิ่งมันเป็นกิ่งตัว
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันเป็นอำเภออย่าง
เป็นอำเภอแล้ว
นั่นแหละ
อำเภอโคกสูง
แต่มันยังขึ้นอยู่อรัญอยู่นะ
โอเคขอตัวกลับบ้านก่อนครับ
จ้า
ครับผม ค่อยโทรคุยกันเนาะ
ได้ได้ได้
บาทโอ้
บาตุเยี่ยรอรอ
ครับ
รอรอ
โตโตขนาดไหนจาร์เปิด
บาตุ แล้วก็จะเปิดตรง
ตรองตัวเลยเนาะ
ไปไปกลับทางเดิมดีกว่า
กลับทางเดิมบ่
ครับครับ บาแล้วมีโคมเยอะ
มันมันเยอะ มันคอนกรีตยังไม่สุด
คอนกรีตยังไม่สุด
อ๋อครับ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 
กลับทางเดิมแล้วก็ขึ้นลงไป
ครับ เดี๋ยวจะไป ต่อที่อู่เสียอันครับคลิปนี้สวัสดีครับ